วิธีการทานอ๋ออันนี้เราหักอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
หักแล้วก็กินเนื้อได้เลย
ทานข้างใน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ถนนสายเอเชียนะครับก็เขียนว่ากระจับข้างทางทีนี้ผมเห็นว่าเออน่าสนใจดี เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันเป็นแบบไหนครับ อันนี้ผมก็แวะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าข้างทางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก็คือเจ้าของร้านนะครับ ใครมาก็แวะมาอุดหนุนร้านพี่ก็ได้นะครับ แล้วเวลากินเขากินยังไงพี่พี่พี่ลอง <laughs> ลองสาธิตให้ให้ดูหน่อย อันนี้เราจะให้พี่เขา แนะนำวิธีการทาน อ๋ออันนี้เราหักอย่างนี้เลยเหรอ
ครับผม
หักแล้วก็กินเนื้อได้เลย
ครับผมทานข้างในลองเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวลอง
เลยครับผม
มันคล้ายๆก็จะคล้ายๆอะไรนะ
คล้ายๆเม็ดขนุนต้มอะครับ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
มันมัน
เนี่ยครับเนื้อเป็นอย่างนี้ครับ งั้นเดี๋ยวเอาเอาสี่ถุงพี่
ครับผมครับได้เลยครับ
โอเคครับ นี่เราก็แวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับนี่ นะครับ ใครมาก็อยู่ทางสายเอเชีย แวะมาอุดหนุนพี่ก็ได้ครับ ทีนี้เขาเรียกเขตอะไรพี่
เขตหางน้ำสาครครับ
แล้วกระจับนี่มัน คือมันมีขายตลอดทั้งปีไหม
ตลอดครับผมสี่สี่เดือนจะเก็บครั้งนึง
อ๋อสี่เดือนเก็บครั้งหนึ่งอ๋อ
ปลูกตลอดปีครับ
เนี่ยครับ ใครไม่เคยทานก็ลองมาดูนะครับ เนี่ย รูปรูปจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยฮะ โอเคครับพี่ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ครับนี่เราแวะมาอุดหนุนพี่ครับ